เบิ่งข้อยสิมาซิมให้พี่น้องเบิ่ง ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง ห่อละ 30 บาท ได้ 20 ห่อ เป็นเงิน 600 กำไรเท่าโตเลยนะพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวป่วงพาเฮ็ดพาขายอีกแล้วพี่น้อง
มาพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งสูตรหมักไก่เด้อว่าสาวป่วงใส่หยังแหน่ สำหรับเนื้อไก่นี่ สาวป่วงไปซื้อแบบ BL เด้อพี่น้อง ราคามันสิถูกกว่ากัน ถูกกว่าพวกน่องพวกหยังที่เฮาเอามาหั่นเอง สิมีหนังมีเอ็นติดมานำพร้อม มีเกลือ เกลือ 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงปรุงรส ผงปรุงรสก็ 2 ช้อนโต๊ะ ไก่ของเฮานี่ประมาณ 3 โลเด้อพี่น้อง แล้วก็แป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบนี่ประมาณ 2 ถ้วยตวง 2 ถ้วยตวง ตัวใหญ่สุดที่มันเรียงขายนำร้าน 20 น่ะนะพี่น้อง มาเฮาก็สิมาปรุงกันเลย อันดับแรกเฮาสิใส่เกลือก่อน แล้วก็ใส่น้ำปลา เสร็จแล้วเฮาก็สิมาใส่ผงปรุงรส คนให้มันเข้ากันซะก่อนพี่น้อง นวด นวดให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้ว เฮาสิเอาไปใส่ตู้เย็นไว้จัก 3 ชั่วโมงเด้อพี่น้อง ไปจ้า จ้าพี่น้อง พอเฮาหมักไก่ได้ 3 ชั่วโมงแล้ว เฮาก็เอาไก่ออกมาจากตู้เย็น เฮาสิมาใส่แป้งทอดกรอบเด้อบัดนี้ บ่ต้องเติมหยังอีกแล้วเด้อพี่น้อง คลุกให้มันเข้า พอคลุกแป้งได้ที่แล้ว เฮาก็สิเอาไปเข้าตู้เย็นอีก 3 ชั่วโมงพี่น้อง หรือว่าไผสิหมักข้ามคืนเลยแฮ่งดี มื้ออื่นจั่งมาทอด เดี๋ยวไปตามชมวิธีทอดกัน ว่าเฮาสิทอดจั่งใดให้มันกรอบดน มาจ้า น้ำมันของเฮาก็เดือดแล้ว เฮาก็เอาหมูลงไปเลย เอาลงเทื่อละหน่อยเด้อพี่น้อง อย่าเอาลงหลาย มันสิติดกันเป็นก้อน พอเฮาเอาลงแล้ว เฮาก็สิมายีให้มันแตกออกจากกัน พยายามเอาทัพพีจิกๆ ให้มันแตกออกจากกัน เฮาสิทอดหมูสองรอบ รอบแรกเฮาสิทอดประมาณ 80% รอบที่สองเฮาจั่งเอาให้สุก 100% มาพี่น้อง ตอนนี้ไก่ของเฮาก็สุกได้ประมาณ 80% แล้ว อย่าให้มันสุกคัก เฮาก็สิเอาไปพักไว้ให้มันเย็น แล้วเฮาก็สิเอาไปใส่ฟรีซไว้ จะมาถาเบิ่งทอดรอบสองอีกพี่น้อง
อันนี้ก็คือไก่ที่เราเอาออกจากตู้ฟรีซเด้อพี่น้อง สังเกตเบิ่งสีมันสิเหลืองกว่าเก่า บัดนี้เราก็สิมาทอดรอบสอง
ควันขึ้นหน่อยๆแล้วเราก็เอาไก่ลงเด้อพี่น้อง อันนี้ใช้เป็นไฟแรงเด้อ อาจสิมีเสียงเครื่องบินเสียงรถแล่นแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าครัวอยู่หน้าบ้าน สีส่ำนี้ก็ได้แล้วพี่น้อง เราก็สิเอาไปใส่ถาดที่มีกระดาษซับน้ำมันบาดนี้ บัดนี้สาวป่วงสิมาสอนวิธีห่อเด้อพี่น้อง ห่อแบบนี้เขาห่อจั่งใด แยกไก่กับข้าวเหนียว กระดาษที่ใช้ห่อก็สิเป็นกระดาษที่เขาห่อข้าวมันไก่น่ะเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องไปซื้อก็บอกเขาว่าเอากระดาษห่อข้าวมันไก่ว่าจั่งซี้
อันดับแรกเราก็สิวางข้าวซะก่อนเด้อ เราก็สิใส่ไก่ กรอบดีคักไก่เราก็
ฟังแต่เสียงนี่โคตรกรอบเลยพี่น้อง เบิ่งข้อยสิมาซิมให้พี่น้องเบิ่ง ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้อง นี่เราก็สิมาห่อ ดึงให้มันเท่ากัน มัดหนังยาง แค่นี้ก็พร้อมส่งแล้วจ้า
ตอนนี้เราก็มีออเดอร์ส่ง2ห่อแล้วจ้า ไปส่งกันเลย และก็เข้ามาอีกห่อหนึ่งแล้วจ้า ไปส่งกันเลย นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
บัดนี้สาวป่วงสิมาคำนวณต้นทุนให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ไก่โลละ 65 บาท 3 โล 195 บาท ข้าวเหนียวโลละ 15 บาท 3 โล เป็น 45 บาท แล้วก็สิมีพวกน้ำมัน แก๊ส แล้วก็กระดาษห่อ กระดาษห่อนี่คือแบบว่าเราตีรวมๆไปอย่างละบาท ตกห่อละ 3 บาท สรุปทั้งเบิดเป็น 300 สาวป่วงขายห่อละ 30 บาท ห่อละ 30 บาทได้ 20 ห่อ เป็นเงิน 600 กำไรเท่าโตเลยนะพี่น้อง ถ้าเกิดขายได้ยอดหลายกว่า 20 ห่อ พี่น้องสิได้เงินจักบาท ลองเอาไปขายหน้าโรงเรียน หรือว่าหน้าโรงงานเบิ่งเด้อพี่น้อง ได้ยอดหลายแน่นอน แล้วก็ได้กำไรดีพร้อมพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตาม กดไลค์ กดแชร์ อยากเฮ็ดอาชีพหยัง อยากเบิ่งเมนูหยัง คอมเมนต์มาได้ สาวป่วงสิไปหาสูตร หาหยังมาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อ สำหรับมื้อนี้สาวป่วงกะ สวัสดีค่ะ